โดน ลงไปแล้วก็ต้องยิง เวทครับ <laughs> ทิ้งรถเลยอ่ะ เข้าหมายคลองลอกครับใกล้ๆบ้านเลยครับ คลองใกล้ๆบ้านเลยครับ นี่ครับ ใกล้ๆตัวเมืองเลย วันนี้หากินใกล้บ้านมั้งครับ คลองลอกแล้วก็จะมีปลาช่อนนะครับปลานิลไม่มีมีปลาช่อนอย่างเดียว มาตามชมกันครับ เปิดกล้องไม่ทัน เปิดกล้องไม่ทัน นี่ตัว โอ้ยช่อน ง่ายจัง <laughs> ไปลงน้ำแล้วเนี่ยทั้งปลาทั้งเต่าอะ <laughs> ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่หรอก
นี่เก็บอะไรหอย
เก็บห้อย
เดี๋ยวมันจะพาปลาหนีไปด้วยเนี่ย
ยืนไม่อยู่หรอกแค่ทีเดียวก็ไปแล้ว
ก็เจ้าของเขาอยู่นั่นน่ะ เจ้าของอยู่นั่นน่ะ แรงเยอะจะตายมันฉีกได้ ใหญ่ เร็วจัด
ถ้าหมดแหล่งเมื่อไหร่ก็ข้ามฝั่งมาเลย ตัวเดียว
มันเริ่มขึ้นแล้วมาเฝ้าแถวนี้ สามตัว ได้ยังอ่ะ เริ่มขึ้นแล้ว อืม พี่ตอนไม่ได้ขึ้นปืนนะไหมไหม เวลาขึ้นปืนนะขยุกขยักขยุกยิกนิดเดียว อันนี้เล็งหัวโดนหาง ไปแล้วอุ้ย เอา โอ้ย ติดหลังนิดเดียว
จูด อ้าว เวทครับ <laughs> ทิ้งรถเลยอ่ะ
โอ้โห ได้เรื่องเลย
ในเรื่องเลยรถคว่ำอ่ะ ใส่โล เอากบมาจานหนึ่ง
ผมจะยิงเมื่อกี้เดินไปจะยิงไปไหนเลยไปนู้น
มีใช่ไหม
นี่
โอ้ ขอต่อ
กินผัดกะเพรากบให้ได้
อืม โอ้ ใหญ่ด้วย อ้าวแพมเพิร์ด ซุ่มซุ่มซุ่ม โอ้โห <coughs> แผลไปเลย โดนแล้ว โหเข้าลูกตา โอ้ เข้าลูกตา ล่องมาเห็นด้านหลังอะ โอ้เป็นโล
อันนี้กินมันจะเป็นแป้งหน่อยนะ
ทำไม จะถึงไหมเนี่ย
มันมันต้มนานไปหน่อย
เหรอจะถึงไหมเนี่ยไกลวะ
ซึ่ง เอานะ
เออ หุย
เบรกด้วย
แตกด้วย
ปล่อยไป
โอ้โห
นะผมว่าน้ายิงลูกดอกมาดีกว่าครับ แล้วแล้วขวดได้ล้างไปในตัว
นั่งกินข้าวแล้วก็ต้องจ้องปืนไปด้วยครับตักข้าวคำหนึ่ง ตักข้าวคำหนึ่งเคี้ยวข้าวแล้วก็ จ้องปลาด้วย ได้ยิงด้วย นี่ ไม่เสียเวลากินข้าว เป็นโล อือหือ นี่กินข้าวด้วยยิงด้วยครับ เดี๋ยวเปิดถังไม่ได้กินข้าวให้เสร็จก่อน ตัวแค่นั้นอะ เก็บปลาเกลือ
ไม่ใช่น้ำไปยังไม่ได้กิน
อ่าชื่นใจ
วะ ยิงได้ยิงได้
โอ้โห ติดเซฟ
เลย
เออ เอาให้ได้โลเลือกเอาเลย
โอ้เอาเฮ้ยผม
ไหนเอาอะไรใส่อ่ะ
วางไว้ก็บ้าที่มันจะแห้ง
เออ
เดี๋ยว
ถุงถุงนี้ได้ไหม
อ่าได้ได้ใส่ถุงกู เอาสองตัวก็ได้
หืม
เอาสองตัวแหละอ่ะเอาเอาสองร้อยแหละ
ก็
ตัวนะ
สองร้อยเดี๋ยวให้ไปสามตัวเลย
อ่ะโอเค
อืม
เอาไว้กิน
อ่ะสองร้อยสามตัวเลยอ่ะ
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
<laughs>
ไม่เอาแล้วมั้ง
ไม่น่าหรอกมัดมัดไว้ โดน ลงไปแล้วก็ต้องยิง ตายเลยเหรอ
น้ำค่อยถ่ายรูปหน่อย
ฮะ
ถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูป
อืมนั่งนั่นแหละไม่ต้องลุกหรอก
นี่ แดดอยู่ทางโน้น เออมันจะได้ไม่ย้อนแสง
ไอไอไอคนที่บ้านมันไม่เชื่อว่าน้ำมา โอเคครับผมครับ
ครับ
ไอคนที่บ้านมันไม่เชื่อ
ที่ไหนอ่ะ
ฮะ ที่ท่านพอ
โอ้ย
มัวแต่ชวนถ่ายรูป
หมันหมัน
ครับผมขอบคุณครับ
นั่งเป็นกำลังใจให้หัวหน้าดีกว่าโอ้โห เงาอีก ไล่ปลาเขาอีก
นั่น <laughs> เอาแล้วเอา
สบาย ยิงอะไรเยอะแยะ ได้ปลาทุกวันขายทุกวันคนซื้อเขาก็เบื่อ
ใช่ดี
ไปบังคับขายเขาโอ้
ให้แม่ไปจี้ แม่แม่บอกไป ตอนแรกไปเที่ยวหนึ่งเอาเขาเอาอีก
อ่า เอาอีก
เอาเอาหมดเลย
กลับมาเอาปลาอีก
หมดเลย
อืม
ดีหมดเลยเมื่อวานหมดเกลี้ยงบอกเออ
โชคดี
ดีจังเลยกูไม่ต้องทำ
อืม
ตัวใกล้แมคโครเลยนี่
น้ำคุณ ดูที่ตัวแรกจะมาเป็นแบบไหน
ใช่เลย นี่ขึ้นไปสามทีแล้วเนี่ยยังไม่มาเลย
อ้าวชนแก้ว
เอาอีกแล้ว
เอาชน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 
นั่งไม่กลับบ้านเลยอ๋อมีห้องดีนี่เอง
<laughs> อ้าวไม่ยิงอ่ะ
เอา
อืม
กำลังมอง
ชุ่มคอ ครับผลงานปลาช่อนลอกคลองวันนี้ครับ คลองใกล้ๆบ้านนี่เองครับข้ามสะพานไปก็ถึงแล้วครับ เขาเรียกคลองสะพานดำนะครับ ก็ไซส์โลเนี่ย ขายไปแล้วสามตัวครับเหลือมาห้า ขายไซส์โลไปแล้วสามตัวแล้วก็เหลือมาห้าแล้วก็ไอตัวเล็กๆปอกๆนี่ครับไซส์ปลาเค็ม กี่ตัวเนี่ยสามหกเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัว สุดยอดเลยครับก็หมายใกล้บ้านนานๆจะได้มี ปกติจะไปไกลๆครับ มีหมายใกล้บ้านก็ต้องจัดเต็มเลยครับ ได้กันทุกคนครับเพื่อนๆที่ยิงก็รวยทุกคนครับได้ใหญ่ๆกันทั้งนั้นครับ ตัวโลครึ่งก็มี ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ